เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับ จะ ดำเนินการในโครงการปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับพูดคุยกับคุณพงษ์พันธ์จงรักรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ในช่วงแหล่งทุนนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เราจะมอบกระเป๋าเก็บความร้อน กระเป๋าเก็บอาหารบรรจุอาหารนะครับกระเป๋าเก็บอาหารซึ่งสามารถบรรจุความร้อนได้โดยเป็นกระเป๋าจากทางธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการ ตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับมาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธนาคารประชาชนซึ่งจะให้วงเงินสินเชื่อไม่เกิน 200,000 บาทนะครับโดยมีอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยละ 0.5 ต่อเดือนแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 8 ปีด้วยกันนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อโครงการ สินเชื่อธนาคารประชาชนนะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 200,000 บาทแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นจะอยู่ที่ร้อยละ 0.5 ต่อเดือนนะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 8 ปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะคิดดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยละ 0.5 ต่อเดือนแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 8 ปีเนี่ยนะครับคำถามคือวงเงินสินเชื่อ ของสินเชื่อธนาคารประชาชนเนี่ยธนาคารออมสินจะมีวงเงินไม่เกินจำนวนเท่าไหร่นะครับไม่เกินจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสิน ขอยกระดับความปลอดภัยในการใช้บริการ Mobile Banking นะครับโดยการเพิ่มโหมดบริการ MyMo Secure Plus หรือว่าเครื่องหมายบวกนะครับซึ่งมีการจัดทำสำหรับธุรกรรมเฉพาะบัญชีของตนเองเท่านั้น กรณีที่มือถือของท่านโดนแฮ็กหรือว่าโดนควบคุมมือถือผ่านรีโมทเนี่ยนะครับมิจฉาชีพจะโอนเงินไปยังบัญชีอื่นหรือว่าบัญชีบุคคลที่3ไม่ได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการจำกัดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นซึ่งธนาคารออมสินเป็นธนาคารแรกที่ได้เริ่มติดตั้งโหมดดังกล่าวขึ้นมาเพื่อให้บริการกับลูกค้าที่ใช้งานแอปพลิเคชัน MyMo อยู่แล้วนะครับ โดยลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดเป็น MyMo Secure Plus ได้ด้วยตนเองโดย มีวิธีการคือไปที่ปุ่ม MyMo Secure Plus มุมขวาบน หรือจากแบนเนอร์หน้า home ก็ได้นะครับหรือจากแถบตั้งค่าและเมื่อกดสมัครใช้งานแล้วเนี่ยจะต้องยอมรับข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขในการให้บริการก่อนนะครับหรือว่าการเปลี่ยนโหมด แล้วก็มีการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า แล้วจึงสมัครเข้าใช้บริการได้นะครับส่วนกรณีที่ลูกค้าเมื่อใช้บริการไปแล้วอยากจะเปลี่ยนกลับมาใช้เป็นแบบแอปพลิเคชัน MyMo รูปแบบทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อแจ้งความประสงค์ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับได้ดำเนินการตามนโยบาย อัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุด 20 บาทนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายควิกวินคมนาคมเพื่อความอุดมสุข ของประชาชนที่สำคัญของกระทรวงคมนาคมโดยรฟม.ได้นำเอานโยบายดังกล่าวมาดำเนินการในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมหรือว่า MRT สายสีม่วงก่อนเป็นลำดับแรกนะครับซึ่ง ในช่วงที่ดำเนินนโยบายตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2566 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 นะครับ รถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงมีจำนวนผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ 64,582 คนต่อเที่ยวนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละ 6,197 คนซึ่งในวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนี้จะเป็นวันศุกร์สิ้นเดือน ปรากฏว่ามีจำนวนผู้โดยสารสูงถึงและเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2567 นะครับซึ่งเป็นวันศุกร์สิ้นเดือนเนี่ยปรากฏว่ามีจำนวนผู้โดยสารสูงถึงวันละ 86,639 คนต่อเที่ยวนะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่มีผู้ใช้บริการสูงที่สุดนะครับนับตั้งแต่รถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงได้เปิดให้บริการแก่ประชาชน โดยสถานีที่มีผู้โดยสารเป็นจำนวนมากที่สุดนะครับก็คือสถานีตลาดบางใหญ่ มีจำนวนผู้โดยสารอยู่ที่วันละ 9,856 คนนะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสลากออมสิน1ปีซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมหรือว่าจะเป็นแบบสลากดิจิตอลก็ได้นะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะ ถูกรางวัลเป็นทองคำแท่ง น้ำหนักทอง10กิโลกรัมมูลค่า 26,500,000 บาทนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสถูกรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทรางวัลที่2มูลค่า1ล้านบาท อีกด้วยนะครับโดยการออมต้องออมขั้นต่ำตั้งแต่100บาทขึ้นไปซึ่งหากออมจนครบกำหนด อายุของสลากแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้รับดอกเบี้ยกลับคืนมาในอัตราหน่วยละ25สตางค์ซึ่งดอกเบี้ยและเงินรางวัลที่ได้รับนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับหมดเขตรับออมวันที่15กรกฎาคมนี้ส่วนการออกรางวัลก็จะมีขึ้นในวันที่16กรกฎาคมนะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในภายหลังนะครับสนใจก็สามารถออมผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขาหรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้ส่วนรายละเอียด ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th หรือจะสอบถามเพิ่มเติมก็ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ครับพร้อมที่จะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุน การผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์และก็สารชีวภัณฑ์ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศซึ่งมีจำนวนกว่า 4,680,000 ครัวเรือนนะครับโดยรัฐจะจ่ายเงินช่วยเหลือค่าปุ๋ยให้ครึ่งหนึ่งหรือไม่เกินไร่ละ500 บาทนะครับครัวเรือนละไม่เกิน20 ไร่แล้วก็เกษตรกรจ่ายอีกครึ่งหนึ่งเพื่อเป็นการสนับสนุนการลดต้นทุนและก็การเพิ่มมูลค่าผลผลิตนะครับและจะนำไปสู่การยกระดับรายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้นอีก3เท่าภายในระยะเวลา4ปีตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ใครผู้ที่สนใจนะครับสามารถแจ้งความประสงค์ให้เข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไป เมื่อวานนี้ครับวันที่8กรกฎาคม2567นะครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้จัดพิธีอัญเชิญ ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬาเปตองการกุศลท่าเรืออาเพนประจำปี 2567 นะครับซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันกันในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ สำหรับปีนี้มีนักกีฬาเปตองจากภายในประเทศและก็ต่างประเทศเข้าร่วมกว่า 300 ทีมด้วยกันนะครับซึ่งการแข่งขันก็จะมีขึ้นที่สนามกีฬาเปตองของสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยโดยรายได้ทั้งหมดจากการแข่งขันจะไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็จะมอบให้กับโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชเชียงของจังหวัดเชียงรายเพื่อนำไปใช้ในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยและก็มีประสิทธิภาพในการรักษาประชาชนนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงแหล่งทุนครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของโครงการปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งของรัฐบาลนะครับ โดยธกส.ตอนนี้ก็พร้อมที่จะสนับสนุนโครงการดังกล่าวแล้วนะครับพูดคุยกับคุณพงษ์พันธ์จงรักรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณพงษ์พันธ์ครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ครับ ที่มาที่ไปโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณพงษ์พันธ์ครับ
เป็นเจตนาของทางนโยบายรัฐบาลนะครับ
ครับ
ที่มอบให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยทำโครงการปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในฤดูการผลิต 66/67 เนี่ยฮะนะครับ
ครับ ครับแล้วเราดำเนินการยังไงบ้างฮะ
โครงการนี้นะครับเจตนาก็คือมีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การทำนาของพี่น้องเกษตรกรชาวนา มีวัตถุประสงค์เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการจัดหาปุ๋ยหรือสารชีวภัณฑ์ในการทำนานะครับคุณพีรพัฒน์
ครับ
แล้วก็เจตนาเพื่อจะให้ได้ใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับนิเวศและสภาพพื้นที่แล้วก็ตามหลักวิชาการนะครับแล้วก็เจตนาที่จะให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นครับนั่นคือลักษณะของวัตถุประสงค์ของโครงการครับ
ครับ ครับแล้วทีนี้เกษตรกรจะต้องทำยังไงครับคุณโพพันธ์ครับ
เกษตรกรที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งนี่ก็คือเกษตรกร
ฮะ
ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 67/68 กับกรมส่งเสริมการเกษตร
ครับ ต้องขึ้นทะเบียนเท่านั้นนะฮะ
นะครับที่ ใช่ใช่ครับซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรมาเยอะแล้วนะฮะ คุณพีรพัฒน์ครับเพราะว่า
สมุดเขียวหรือเปล่าฮะคุณพงษ์พันธ์ประธานโทษ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อใช่เล่มเขียวนะฮะอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ
ครับครับเพียงแต่ว่าบางพี่น้องเกษตรกรบางท่านอาจจะต้องมีการพื้นที่เพิ่มหรือปรับลดพื้นที่ก็ต้องไปปรับปรุงข้อมูลที่
ครับ อืม
สำนักงานเกษตรตำบลหรืออำเภอที่สังกัดนะครับ
ครับครับก็ไปทำตอนนั้นซะให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ
ใช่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 นั่นเป็นสารตั้งต้นเลยครับ
ครับ ครับแล้วก็หลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นนะครับเมื่อเกษตรกร ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกส่งมาว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการได้หรือไม่ถ้าขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็แสดงว่ามีสิทธิ์ จะมีการ ในโครงการนี้คร่าวๆก่อนนะครับคุณธีรพัฒน์ก็คือรัฐเนี่ยรัฐจะสนับสนุนค่าปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์หรือสารชีวภัณฑ์เนี่ยในราคาไม่เกินไร่ละ500
ครับครับ
บาท
ครับ
นะครับตามพื้นที่ที่ได้ขึ้นทะเบียนเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันนะครับ
ครับ
ครัวเรือนไม่เกิน20ไร่
ครับ
นะครับก็รัฐให้เงินก็สรุปว่า500 บาทคูณ20ไร่ก็ไม่เกิน 10,000 แต่พี่น้องเกษตรกรก็ต้องสมทบ ค่าปุ๋ยเองอีกครึ่งหนึ่งก็ถ้าพี่น้องเกษตรกรมีที่ดินที่นา20ไร่ก็สมทบไม่เกิน
ครับ
10,000 บาท
ฮะ
ก็สมทบตามพื้นที่จริงนะฮะที่มีอยู่ครับ
ตามพื้นที่จริง
ครับ
ครับอันนี้เป็นสิทธิประโยชน์ที่จะให้เลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับปกติเขาใช้กันประมาณเท่าไหร่ได้ครับผมไม่ทราบผม
เกษตรกรเหรอครับ
ครับ ปลูกข้าวเนี่ยฮะชาวนาเนี่ยฮะ
เกษตรกรเนี่ยก็ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับพื้นที่ฮะคุณเปียพัฒน์
อ๋อดินความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วยนะฮะอืม
แต่ว่า ใช่ใช่แต่ทางรัฐโดยกระทรวงเกษตรก็คงเห็นว่า
ครับครับ
ในการช่วยเหลือ ไร่ละ 5,000 เนี่ยไร่ละ500ขออภัยฮะไร่ละ 500เกษตรกรออกอีก500เป็นพันเนี่ยก็น่าจะได้ปุ๋ยไปใส่ในนาประมาณ1ไร่ในหลักคิดนะครับ
ครับ ฮ่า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 
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นอาจจะมีบวกลบบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่พื้นที่
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาสนใจเขามีชื่อเป็นเกษตรกรอยู่แล้วติดต่อธกสโดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
คือธกสเนี่ยเข้าไปมีบทบาทในโครงการนี้ก็คือเราได้ เราสำรองเงิน
ครับ
จ่ายให้พี่น้องเกษตรกรครึ่งหนึ่งแทนรัฐบาลก่อนนะครับคุณเกียรติพัฒน์
อ่าครับครับครับ ครับ
จ่ายเงินเอาเงินธกสสำรองจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรก่อนครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เงินพี่น้องเกษตรกรครึ่งหนึ่ง สิ่งที่สองที่ธกสเข้าไปช่วยก็คือว่าธกสนี่มีเกษตรกรลูกค้าเราจำนวนมากนะครับที่ทำนาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีเขาเรียกว่ามี Mobile กับธกสแล้วก็คือ BAAC Mobile
อ๋อ ครับ
เป็นแอปพลิเคชันของธกส อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เราก็จะใช้ช่องทางนี้ฮะเพื่อความเพิ่มความสะดวกให้พี่น้องเกษตรกร
อืม
ในการเข้าไปแสดงสิทธิ์ใช้สิทธิ์แล้วก็ตลอดจนความต้องการปุ๋ยของพี่น้องเกษตรกรผ่านระบบ BAC Mobile ครับเป็นช่องทางให้รัฐบาลด้วยเราอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้รับความสะดวกครับ
ครับ ครับครับแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยสามารถไปหาซื้อเองได้เลยโดยที่เราจะเป็นคนสนับสนุนเรื่องการเงินให้
ปุ๋ยนี่ทางกระทรวงเกษตรนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย โดยกรมการข้าว นะครับซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนะครับอาจจะดำเนินการจัดหาปุ๋ยสารชีวปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีสารชีวภัณฑ์
ครับ
ในมาตรฐานตามที่ราชการกำหนดครับ
อ๋อครับ
นะครับ ต้องเป็นปุ๋ยที่ได้ขึ้นทะเบียนมีหนังสือสำคัญรับแจ้งถูกต้องตามพระราชบัญญัติปุ๋ยและชีวภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้น
ฮะ ครับ
นะครับ ก็จะมีปุ๋ยอยู่ประมาณ10ปุ๋ยเคมี14ชนิด 14สูตรมีปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็มีสารชีวภัณฑ์ที่ผมเห็นในโครงการนะครับ
ครับ ฮะ ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับแต่ละพื้นที่ไปชาวนาต้องเลือกเองนะฮะอันนี้
ใช่ใช่ใช่ครับชาวนาต้องเลือกเองว่านาของตัวเองเหมาะสำหรับสูตรไหน
อืม
นาประเภทนาลุ่มนาโคกนาชลประทานเหมาะสำหรับปุ๋ยชนิดไหนอยู่ในภาคไหนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ครับใช่ครับคุณพิพัฒน์ครับ
ครับเอ๊ะถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่า เกษตรกรเขาสนใจเนี่ยนะฮะแล้วก็อยากจะร่วมโครงการนี้เนี่ยเขาไปติดต่อธกสได้ไหมฮะมีรายกลุ่มกันอยู่แล้วนี่ครับคุณพงษ์พันธ์ครับ
คือวันนี้เนี่ยครับโครงการนี้มติครม.ออกมาแล้วตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็ จะเริ่มโครงการเนี่ยก็คือเริ่มในวันที่15กรกฎาคมที่กำลังจะถึงนะฮะ
อ๋ออาทิตย์หน้านี่ฮะ
15 กรกฎาคมครับ15กรกฎาคมจะไม่สิ้นสุดนู่นนะฮะ31พฤษภาคมปี 68นะครับเพราะว่าดังนั้นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยวันนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวกรมส่งเสริมการเกษตร
ครับ
กรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับก็สั่งทุกกรมนะฮะได้ประชาสัมพันธ์โครงการนี้ทั่วถึงไปถึงพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวธกส.เองก็เช่นเดียวกันฮะเราได้ซักซ้อมไปในพื้นที่แล้วว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรก็รีบให้พี่น้องทำความเข้าใจพี่น้องเกษตรกรว่าโครงการนี้จะได้รับประโยชน์อะไรและพี่น้องต้องเตรียมตัวยังไงพี่น้องต้องมีขั้นตอนในการทำอะไรบ้างตรงนี้ธกส.ก็ในฐานะที่เราเป็นธนาคารของรัฐเราก็พยายามทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มที่ครับ
ครับ ครับ ครับครับซึ่งก็จะมีการประสานกันอยู่แล้วนะฮะในกลุ่มระดับ
ใช่ครับใช่ครับ
พื้นที่เลยทำนองนั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอ๊ะ วันที่15เดี๋ยว มันจะเข้าพรรษาแล้วเนี่ยก็พอดีหน้าปลูกพอดีสิฮะเนี่ย หน้านาพอดีเลยนะ
ฝนกำลังมาครับคุณพิพัฒน์ฝนกำลังมาเลยช่วงนี้ครับ
แล้วจะทันเหรอครับ
ฝนกำลัง อ๋อก็คิดว่า พี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่งก็อาจจะเตรียมการผลิตไปแล้ว
อาจจะลงไปแล้วใช่ไหมฮะอ๋อ
พี่น้องแต่คิดว่ามันมีการใช้ปุ๋ยหลายช่วงผลิตอยู่ครับ
ฮ่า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 
คุณพิพัฒน์ครับ
ครับครับ
ช่วงออกรวงข้าวช่วงอะไรมันก็อาจจะมีในหลายๆช่วงของการใช้ปุ๋ยอยู่ครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้วก็วันที่15นี่ก็เข้าไปในแอปพลิเคชันของธกสได้เลยสิครับ
ครับครับท่านใดยังไม่มีก็ผมอยากให้ช่วงนี้เกษตรกรไปติดต่อที่ธกส.สาขาใกล้บ้านท่านนะครับ
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
ว่าอยากจะขอโหลดขอคำแนะนำในการโหลดแอปพลิเคชัน BAC Mobile ของธกส.
ครับ
ไว้ในเครื่อง mobile ของท่านเลยเมื่อถึงเวลาท่านจะได้รับความสะดวกรวดเร็วครับ
ครับเดี๋ยวนี้ ชาวนาเขาทันสมัยนะฮะคุณพงษ์พันธ์
โอ้ทันสมัยครับเพราะว่าที่ผ่านมา 4-5 ปีนี่ก็มีโครงการโอนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในหลายโครงการที่ผ่านช่องทางธกส.เข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงเกษตรกรก็ถอนผ่านเอโมบายถอนผ่าน
ครับ
ATM ตู้ ATM ถอนผ่านหน้าเคาน์เตอร์เยอะมากครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ฮะ อย่างนี้ก็คนก็มาใช้บริการที่สาขาน้อยลงสิครับ
เราก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าน้องสามารถทำงานในท้องไร่ท้องนาในชุมชนตัวเองได้เนี่ยก็ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยนั่นคือวัตถุประสงค์เราเช่นกันครับ
ครับ เยอะเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันที่15ถ้าสมัครแล้วมีปัญหาอะไรก็สามารถพูดคุยกันในกลุ่ม LINE ธกสได้นะครับคุณพงษ์พันธ์ครับ
ใช่ครับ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 
ครับมีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันได้มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะเชิญครับ
ในช่วงนี้นะอยากจะเรียนเชิญเรื่องเงินฝากนะฮะเงินออมการออมเงินผมอยากจะเรียนเชิญออมเงินสลากถุงทองเป็นการออมเงินแล้วก็ได้ลุ้นโชคฮะหน่วยละ100 บาทครับลุ้นโชคแบบรวยกระจายเลยฮะมูลค่ารางวัลเนี่ย100,000 บาทนะครับออกทุกเดือนฮะเดือนละ900รางวัลรางวัลละ100,000 บาท36 เดือนนะฮะ ลุ้นไป36 เดือนก็ถอนเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยไปฮะ 1.90 บาทต่อหน่วยหน่วยละ100ครับอยากเชิญชวนสลากถุงทองเป็นการออมเงินและได้ลุ้นโชคตอนนี้ก็กำลังออกจำหน่ายออกรับฝากอยู่ครับตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ครับคุณพิรพัฒน์ครับอยากเชิญชวนครับ
ครับ ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณพงษ์พันธ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณพงษ์พันธ์จงรักนะครับรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งที่ใครยังไม่มีแอปพลิเคชัน mobile ถ้าเกิดเป็น เกษตรกรหรือที่เราเรียกกันว่าชาวนาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ไปลงทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วมีสมุดเล่มเขียวเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวนะครับวันที่15นี้ ติดต่อหรือระหว่างนี้วันนี้วันที่9นะครับก็ติดต่อธกส.ในกลุ่มไลน์ได้เลยว่าเราสนใจจะเข้าร่วมโครงการนี้ต้องทำอะไรยังไงจะได้มีความใกล้ชิดกันแล้วก็เนื่องจากมีการเขาเรียกว่ารู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับจะง่ายขึ้นในการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้เดี๋ยว ตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าฝนแล้วรีบดำเนินการก่อนเลยนะครับจะได้เอาปุ๋ยมาใช้งานได้ทัน เอาละครับ ก็ไปเฉลยคำถามวันนี้นะครับวันนี้ เราถามคุณผู้ฟังครับว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินขึ้นมา1ผลิตภัณฑ์คือสินเชื่อธนาคารประชาชนนะครับซึ่งธนาคารออมสินเนี่ยจะคิดดอกเบี้ยอยู่ในอัตราร้อยละ 0.5 ต่อเดือนแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน8ปีด้วยกัน คำถามคือว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนเนี่ยธนาคารออมสินจะให้วงเงินสินเชื่อไม่เกินจำนวนเท่าไหร่นะครับไม่เกินจำนวนเท่าไหร่ คำตอบคือ 200,000 บาทนะครับซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน MyMo ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินก็ได้นะครับจะมี คำว่าสินเชื่ออยู่แล้วท่านก็คลิกเข้าไปแล้วก็จะไปเจอ คำว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนนี่แหละครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ว่าเราจะขอวงเงินสักเท่าไหร่อะไรยังไงเขาจะมีรูปแบบให้เรากรอกข้อมูลไว้นะครับเอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรเนี่ยวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะเพื่อโลก รฟม.เข้าใจคุณ เข้าใจโลก จึงมุ่งพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ด้วยนวัตกรรม และพลังงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกการ